สวัสดีครับกุหลาบดำครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับน้องเดี๋ยวอัปเดตผลการชั่งน้ำหนักวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ชั่งที่เดียวผ่านครับ น้ำหนักค่าน้ำผ่านครับ
ชั่งได้เท่าไหร่ครับเขียว
อ่าน่าจะร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดแล้วพรุ่งนี้เราต่อยกันเท่าไหร่
อ่าต่อยต่อยกันที่น้ำหนักร้อยสี่สิบแปดครับ
โอ้ เท่ากับไฟนี้เราก็คุมไม่เยอะถ้าต่อยน้ำหนักนี้
ก็ ถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่มันหน้าหนาวมันทำยากหน่อยครับ
ไฟนี้เขียวเก็บตัวฟิตซ้อมที่ไหนครับ
อ่าฟิตตัวเอ่อเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่บ้านครับที่สุรินทร์เลยครับ
สุรินทร์เลย
ครับผม
นานไหมน้องเตรียมตัวไฟนี้
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับ รวมๆก็ประมาณสองเดือนกว่าได้ครับ
ไฟนี้อย่างที่บอสชาตรีบอกเนาะในไลฟ์สดบอกว่าถ้าเกิดน็อกสวยๆแน่นอนสัญญาวันใหญ่อยู่ไม่ไกลแล้วเราความรู้สึกไงบ้าง
ก็ รู้สึกดีใจแล้วก็มีพลังขึ้นมาทันทีเลยครับเพราะว่า อ่าไฟต์นี้มันเท่ากับเป็นไฟต์ตัดสินของผมแล้วว่าผมจะก้าวไปข้างหน้า ได้ได้อีกไหมก็มันขึ้นอยู่ที่ไฟต์นี้แหละครับ
ความมั่นใจเนาะอย่างที่บอกว่ามันมีกำลังใจเยอะขึ้นไฟกับการมาเจอปตทเนี่ยเรามั่นใจมากน้อยขนาดไหนน้องชาย
ก็มั่นใจเต็มร้อยครับแต่แค่ไม่ประมาทคู่ชกแค่นั้นเองครับ
รู้สึกปกติเราจะต่อยร้อยสี่ห้าเนาะแล้วพอมาต่อยร้อยสี่เจ็ดสี่แปดตรงเนี้ยเรารู้สึกไหมว่ามันจะมีผลไหมในเรื่องร่างกายจะเป็นรองเขาไหมน้อง
อ่าสำหรับผมไม่มีผลครับเพราะว่าผมผมรู้ตัวว่าอ่าผมใหญ่ขึ้นแปลว่าอ่ากล้ามเนื้อมาเยอะครับ ดูแล้วไม่น่าเสียเปรียบครับ
อืม เอ่อคิดว่า มีโอกาสจะน็อกกี่เปอร์เซ็นต์ในมุมมองของเราลึกๆ
อ่าในมุมมองผมนะคู่เนี้ยมีโอกาสน็อกถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ
อืม แล้วในตัวของกุหลาบดำเองปตทมีอาวุธอะไรที่เรากังวลใจหรือว่าต้องแก้เกมมาเป็นพิเศษไหมครับ
ก็อาวุธที่ ที่ที่เห็นในฟอร์มการชกของเขานะครับก็คือมีหมัดครับเขาจะมีหมัดเขวี้ยงครับที่ว่าแบบว่าน่ากลัวหน่อยครับ
กลัวไหมว่าจะต่อยเขาแล้วมือหัก <laughs> สองคนแล้วนะต่อยเขาแล้วมือหักมือเจ็บ
อ่าตรงนั้นไม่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 พะวงอยู่แล้วครับ
เขียวที่ผ่านมาเนาะมันก็มีเสียงในโลกโซเชียลนะว่าแบบ เจอกับคนไทยเรามักจะแพ้ทาง เราสามารถจะต่อยตั้งแต่ฝรั่งนี่ล้มแล้วคนไทยมันมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรถึงมันแบบรู้สึกว่าพอต่อยคนไทยสถิติเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในตอนนี้มัน
อ่าบางทีเราอาจจะคิดเยอะไปหน่อยครับแล้วก็เกรงครับอ่าไม่ค่อยมีสมาธิกับกับตัวสักเท่าไหร่ครับเพราะว่า อ่าเราเคยมีบทเรียนแล้วผมเชื่อว่า จะไม่มีซ้ำสองแน่นอนครับ
อืม นี่เลย
ยังหนักอยู่
ไฟนี้ก็ถือว่ามามั่นใจมากๆน้องเขียว
ก็มั่นใจเต็มร้อยครับแค่ไม่ประมาทคู่ชกแค่นั้นเองครับ
โอเคพรุ่งนี้จะถึงวันชกแล้วครับเชื่อว่าแฟนมวยเนี่ยน่าจะรอชมแล้วก็รอเชียร์เราเยอะมากๆเลยฝากอะไรถึงเขาหน่อยฮะ
ก็ฝากถึงแฟนมวยนะครับฝากติดตามคู่นี้ด้วยนะครับผมมองว่าส, สนุกและก็ดุเดือดแน่นอนครับคู่นี้
โอเคครับเขียวขอโชคดีครับน้องขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับปตทครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างน้องอัปเดตผลชั่งน้ำหนักวันนี้หน่อยครับ
ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วก็สบายดีไม่มีปัญหาครับผมชิวๆครับ
ชั่งได้เท่าไหร่ครับบี
ก็หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดจุดสี่ครับผม
ก็คือต่อยร้อยสี่แปด
ร้อยสี่แปดครับผมครับผม
ขาดนิดๆเนาะ เป็นไงทุกอย่างมันผ่านเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วความมั่นใจความโล่งใจยังไงบ้างน้อง
ก็ ลงมาแล้วหนึ่งขั้นครับ ก็เหลืออีกหนึ่งขั้นก็คือไปชกพรุ่งนี้ครับผมก็
อ่า ว้าว
ไม่มีอะไรแบบน่าตื่นเต้นครับผมผมก็ตั้งใจมาตั้งแต่รู้ว่าชกกับกุหลาบดำแล้วก็ตั้งใจซ้อมมาตลอด
อืม
แล้วก็ วางแผนทำร่างกายทำน้ำนงน้ำหนักให้ให้พร้อมที่สุดเพื่อจะไม่แบบมาต้อนรับกุหลาบดำนะครับ
อย่างไฟที่แล้วเนาะเราทราบว่าปตทนี่คุมกว่ายี่สิบโลไฟนี้กี่โลเนาะ
ครับผม ก็สิบกว่าโลครับผมก็เป็นคนกินเก่งมันก็เป็นเรื่องปกติแต่สิบกว่าโลมันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมันถ้าเรามีความรู้แบบ ใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยมันก็ทำให้เราสบายขึ้นครับผม
เอ๊ะแล้วก็บอกว่าร้อยสี่ห้าแบนตัมเวทเราสบายๆเลย
ทำได้ครับแน่นอนผมมั่นใจว่าผมทำหนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้สบายครับผม
แต่เอ๊ะตอนนี้เหมือนกับไฟที่ประกาศมาตอนแรกเราต่อยแบนตัมหรือเปล่าน้องร้อยสี่ห้าแต่ตอนนี้ตกลงกันต่อยที่ร้อยสี่แปด
ครับผม ครับผม
อืม
ก็มีทางผู้ใหญ่ติดต่อมาว่า มาให้ต่อยร้อยสี่แปดพอใกล้ๆจะเดินทางมาก็ติดต่อมาก็เลยเออดียังไงก็ต่อยครับก็เลยขอต่อยร้อยสี่แปดก็ได้ฮะ เขาก็ต่อยก็ต่อยผมผมต่อยได้ทุกน้ำหนักครับ
อืม ก็คือ ช่วงน้ำหนักนี้เราความรับจบได้หมดเลย
ใช่ครับ
คราวนี้มาพูดถึงกุหลาบดำนะเป็นนักชกที่กำปั้นหนักเราก็ฉายาอย่างที่หลายคนรู้พลังหมัดซอมบี้พอมาเจอเป็นหมัดอย่างกุหลาบดำหนักใจไหมน้อง
ครับ ก็ไม่หนักใจนะครับไอ้ที่ผ่านมาฝรั่งเขาก็หมัดหนักเหมือนกันครับที่มันผ่านมาที่ผมเคยเจอมาเขาก็หมัดหมัดหนักหลายคนครับแล้วก็ตัวใหญ่กว่านี้หลายคนด้วยก็ผมก็คิดว่าผมมั่นใจว่าผมเคยรับหมัดคนน้ำหนักเยอะๆมาแล้วแล้วก็เวทนี้ผมก็เคยรับมาแล้วก็ยังทนได้ผมคิดว่าผมก็น่าจะทนได้ไม่น่าจะหลับนะผมคิดว่าอย่างนี้
เอ่อวันนี้เหมือนคุณแปลกตามาก
ครับผม
คุณไม่ย้อมผมเพราะอะไรครับ
เพราะว่าจากแบบคีนคีนบ้างครับย้อนย้อนยุควัยมวยเข่าครับมวยเด็กไงย้อนยุควัยหนุ่มตอนอายุสิบแปดก็ตัดผมทรงนี้ก็เลยกลับมาย้อนเป็นขุนเข่า
ครับ นี่เราจะเห็นคุณในลุคนี้ต่อไปอีกนานเลยไหมครับ หรือว่าเฉพาะแค่ไฟต์นี้
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่อารมณ์ผมเนี่ยแล้วกัน บางทีผมก็ชอบแบบแปลกแนวแหวกแนวชอบทำทาสีอะไรเงี้ยอาจจะไปทำผมยงผมหยิกก็ได้ในในอนาคตก็ยังไม่รู้ครับผมผมก็ทำไปเรื่อยอ่ะถ้าอันไหนทำแล้วดีผมก็จะทำครับอันไหนทำไม่ดีแล้วก็ทำไม่ทำครับผมก็ถ้าทรงนี้ดูดีแล้วทุกคนชอบคอมเมนต์มาหน่อยก็ได้ครับผมผมก็จะทำทรงแบบนี้ครับผม
เออคุณเพิ่งผ่านชั่งน้ำหนักเนาะ
ครับผม
อย่างแรกที่คุณอยากจะทานเลยคืออะไรครับ
อย่างแรกเหรอตอนแรกก็อยากกินหมูปิ้งแต่มันยังยังกินไม่ได้ครับเออจะยังกินไม่ได้ตอนนี้หมูปิ้งอะไรเงี้ยพวกส้มตำนี้ก็ต้องรอก่อนครับผมก็ต้องรอให้เสร็จภารกิจทุกอย่างถึงจะกินได้ครับตอนนี้ก็ต้องกินแบบ
ใช่
พวกไก่พวกปลาเหมือนเดิมครับผมก็ตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อให้สภาพร่างกายเราดีที่สุดเพื่อจะไปสู้ในวันพรุ่งนี้เราก็ต้องทำหน้าที่มันเต็มที่ก่อนตอนนี้ยังยังไม่เสร็จสิ้นภารกิจครับก็รอให้เสร็จสิ้นภารกิจก็จะกินให้เต็มที่แล้วก็ไปดูนักมวยชวนกินกันด้วยนะครับผมก็ซัดแหลกเหมือนเดิมครับผมหลังจากต่อยเสร็จ
นะ ครับ บีคืนก่อนคุณชาตรีมีการไลฟ์สดบอกว่า กุหลาบดำถ้าเขาชนะน็อกได้หมายถึงชนะน็อกเราได้เขาจะ
ครับผม
คว้าสัญญาเข้าสู่ ONE ใหญ่เราเป็นไงบ้างในฐานะที่อาจจะเป็น ตัวแปรสำคัญในการเข้าสู่ ONE ใหญ่ของกุหลาบดำ
ก็ก็ถือว่าขอบคุณบอสชาตรีแล้วที่ให้ให้ผมเป็นแบบ ตัวแบบว่าแปรสำคัญเลยถือว่าเป็นตัวสำคัญเพราะว่าเป็นตัวพิสูจน์ให้กุหลาบดำก็ถือว่าผมต้องสำคัญในระดับหนึ่งเขาถึงให้มาพิสูจน์ว่าถ้าชนะน็อกผมได้เราจะได้สัญญาไงแปลว่าผมก็ต้องมีแบบดีกรีในระดับหนึ่งครับที่เขาแบบมั่นใจว่าถ้าคุณผ่านปตทได้คุณก็จะได้สัญญาอย่างนี้ผมก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่บอสชาตรีให้ผมแต่ถ้าผมอยากจะถามบอสกลับมาว่าถ้าผมชนะน็อกกุหลาบดำเงี้ยผมมีมีสิทธิ์ได้สัญญา ONE ใหญ่เหมือนกันไหมครับ ถ้าได้ก็ดีครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมก็ต่อยเหมือนเดิมครับขอให้จัดผมบ่อยๆก็พอผมก็ภูมิใจแล้วครับผม
สองไฟต์ผ่านมาแล้วคุ้นชินหรือว่าเริ่มชำนาญหรือยังครับกับการต่อยนวมเน็กซีออนของบี
ผมเริ่มรู้สึกมั่นใจครับเริ่มรู้สึกแบบปรับตัวแล้วก็จะกลับมาสู่ฟอร์มดีๆที่เคยผ่านมาครับเพราะว่าเหมือนไอ้สองไฟต์แรกมันเหมือนไม่ได้เป็นตัวเองมากเท่าไหร่ครับเพราะว่ายังแบบงงๆกับเวทีแล้วก็งงๆกับสิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างด้วยก็อาจจะแบบยังต่อยไม่ดีแต่ผมคิดว่าไฟต์ที่สามเนี่ยมันคิดว่าน่าจะดีแบบที่สุดเลยเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้ตื่นเต้นไฟต์นี้ผมรู้สึกมั่นใจขึ้นเรื่อยๆในทุกไฟต์ครับก็ตั้งใจมากไฟต์นี้ก็อยากจะทำให้ดีที่สุดในส่งท้ายปีด้วยครับก็มาตั้งใจมากครับ
ในโซเชียลเสียงรอบข้างค่อนข้างฝากมาเยอะนะว่า
ครับผม
ลบมัดน้อยลบมัดน้อย
ใช่
<laughs> เป็นไงบ้างไฟนี้
ไม่ไม่หลบหมัดก็หลับนะครับที่เขาคอมเมนต์มามีอยู่สองคอมเมนต์นี้ไม่หลบหมัดก็หลับไม่หลบหมัดก็หลับก็ไม่เป็นไรครับก็ให้กำลังใจก็ไม่ให้กำลังใจก็ไม่เป็นไรครับผมก็ยังมีคนที่เขาให้กำลังใจอยู่ผมก็ขอบคุณมากครับ
อ่า ถามต่อนิดนึงโซเชียลแบบเวลาที่มันเป็นคอนเทนต์คอมเมนต์ลบๆกับเราเนี่ยเรามีวิธีการจัดการยังไงกับในโลกโซเชียล
ก็ไม่สนใจครับส่วนมากผมก็ไม่ค่อยสนใจแล้วก็ไม่ค่อยได้อ่านไม่อะไรก็อ่านบ้างก็เห็นนั่นแหละแต่ก็ทำเป็นไม่สนใจก็ปงปงไปก็ทำไงได้ก็เราเป็นคนสาธารณะก็ต้องรับชมความคิดเห็นของทุกคนครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เฉยๆอยู่แล้วผ่านมาขนาดนี้แล้วเล่นโซเชียลมาขนาดนี้แล้วก็ ไม่ซีเรียสครับผมก็คอมเมนต์ได้เต็มที่ครับผมก็ ยอมรับคำติชมทุกคอมเมนต์ครับ
ผู้ชกเราอย่างกุหลาบดำเคยต่อยกับน้องรักเราพระจันทร์ฉายตะวันฉายมาสามครั้งละ ตะวันฉายได้บอกอะไรเกี่ยวกับกุหลาบดำให้เราได้ฟังไหมในการแก้เกมในฐานะที่เราเคยในฐานะที่เขาเคยชนะกุหลาบดำมาสามครั้งแล้ว
ก็ ไอ้สามไฟท์ที่เขามาต่อยกันใช่ไหมผมก็มาดูทั้งสามไฟท์เลยครับก็มาเห็นกับตาว่าเขาก็เป็นคนที่อาวุธหนักแรงอะไรเงี้ยตะวันฉายก็เตือนว่าพี่เขาหนักนะอย่าไปเล่นอย่าไปอะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าอย่าให้อย่าประมาทก็ตั้งใจอย่าประมาทอาวุธก็ซ้อมมาดีๆน้องก็บอกแค่นี้ครับที่เหลือก็เป็นตัวพี่ให้ดีที่สุดน้องก็บอกแค่นี้ครับผม
อืม เหลืออีกประมาณหนึ่งวันความมั่นใจกับการที่จะได้ต่อยกับยอดมวยอย่างกุหลาบดำส่วนตัวของบีหลายคนอาจจะมองเป็นรองค่อนข้างเยอะ
ครับผม ครับ
เรามั่นใจมากน้อยขนาดไหนน้อง
โหมันมั่นใจเกินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับว่าผมจะสามารถชนะน้องก็ได้ครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้มองว่าผมแบบจะโดนหมัดหลับหรืออะไรผมก็มาตั้งใจมาเตรียมพร้อมมาทุกอย่างมาเตรียมวงอาวุธมาสู้ทุกอย่างอ่ะก็ให้มาสู้ๆกันกลางเวทีเลยครับก็มาแลกหมัดกันก็ได้ครับผมก็พร้อมเสมอครับก็ขอให้ซัดกันให้เต็มที่ให้สนุกให้ เอฟ ซี ได้ชมความสนุกที่เขารอชมกันคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ทุกคนก็รอชมน่าจะเยอะ มากๆเลยก็มาซัดกันให้เต็มที่อย่างที่ทุกคนรอชมครับ
กุหลาบดำบอกว่าเขาจะน็อกเราประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ผมผมก็อาจจะน็อกเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่
ว้าว
เผลอๆเออคนเราหมัดมวยนวมเล็กมันมันโดนกันได้อย่างที่พี่ป๋องบอกว่าของมันโดนกันได้ครับทุกคนก็ แล้วแต่ครับอย่างที่เขาจะพูดอะไรก็พูดไปผมก็ซ้อม แบบมาของผมก็เดี๋ยวไปเจอกันบนเวทีครับจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
โอเคบีสุดท้ายครับฝากถึงแฟนมวยนะครับรอชมรอเชียร์เราเยอะเลยครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่จะมาชมทางสนามมวยแล้วก็ชมทางเวทีก็ขอให้มากันเร็วๆนะครับเดี๋ยวเพราะว่าสนามน่าจะเต็มกันเร็วมากแล้วก็ทางทีวีก็ส่งกำลังใจแรงเชียร์ก็เข้ามารับชมกันเยอะๆนะครับผมก็จะทำหน้าที่เต็มที่ หวังว่าผมจะได้สัญญาแล้วก็ได้โบนัสด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมผมจะ ไม่หลับนะครับทุกคนแล้วก็จะหลบหมัดให้ทุกคนอย่างที่ทุกคนเป็นห่วงครับผมขอบคุณแล้วก็จะหน้าตาหล่อๆกลับไปนะครับไฟนี้ขอบคุณครับ
อ่า โอเคครับบีขอบคุณมากครับปตทโชคดีครับน้อง
ครับผม